ตอนนี้นะคะก็จะมีพี่ปามี่ พี่แอล พี่ซินดี้ แล้วก็พี่เบอร์รี่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าน้องมิ้นรายละเอียดวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะจะเป็นกิจกรรมแปะสติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ โดยที่ member ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมในรอบนะคะ จะทำการแปะสติกเกอร์หัวใจให้ท่านเลย
ก็จะเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะทุกคน
ใช่ น่ารักมากเป็นสีม่วงด้วยค่ะ
น่ารักมาก
พวกเราอยากอยากโดนแปะบ้างได้ไหมคะได้ไหม
เออ ได้เลยนะคะ
ขอพวกเราคนละดวงได้ไหมคะ
นะ
น่ารัก
สวัสดีค่ะ
พี่ปามี่ ชอบน้องลูกศร
โอ้
คีมีโนโตะ
ย
คือเห็นมาตั้งแต่ตอนเป็นแคนดิเดตแล้ว แล้วก็แบบว่าทำไมคนนี้สวยจัง
ว้า
มันจะไอ้นั่น
เย
เย้แบบนี้เลยนะคะทุก้คน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะตรงนี้ได้เลย
อันนี้พี่แอลนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ตรงไหนก็ได้เลย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวยัง
ขอบคุณนะ
ซินดี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวยจังเลย
เอ้ย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ก็คนสุดท้ายเป็นเบอร์รี่นะคะ ใช่ ฝากด้วยครับ ไอโคเวอร์โชคดี นี่ ขอบคุณนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่ น่ารักมาก
มากันนะคะทุกคน
บ๊ายบายก็ใช่